สวัสดีครับ วันนี้ผมอาร์ตเอเวอเรสต์นะครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
มาจากศูนย์อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้อยู่กับแม่ แม่ครับ
หอมเจ้า
แม่แนะนำตัวเลยครับ
แม่จันหอมเจ้า
บ้านหยังครับ
เจ้า อยู่ปากอิงหมู่ 2 เจ้า ฮู้สึกว่าตี้ว่าใจ๊ปุ๋ย
ใจ๊ปุ๋ยเอเวอเรสต์
นี่มา
ผมจะเข้ามาสอบถามแม่เปิ้น
เจ้า
เอาแม่บอกเลย
น้ำยางนี่จะไหลดี ถ้ามันมีน้ำหนักดีเนาะ เพราะว่ากรีดยางกับหน้ายางก็นิ่มดีอยู่ เพราะว่าแต่ก่อนนี่กรีดยางไปนี่หน้ายางมันจะแข็ง แต่อันนี้ฮู้สึกว่านิ่ม ได้พ่นฮอร์โมนนี่เปิ้นลงไปนี่ก็ฮู้สึกว่าน้ำยางนี่ก็จะไหลดี ปุ๋ยเปิ้นใจ๊ก็ดีอยู่
อันนี้แม่พ่นกี่รอบ กี่รอบแล้วครับ
อันนี้พ่นไปสี่รอบละ
สี่รอบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ
เจ้า ใส่ปุ๋ยรอบ
อันนี้กี่มีดแม่ ผมขอผ่อนะครับ
อันนี้ 5 มีดวันนี้เจ้า
อ๋อ 5 มีด ดูครับ อันนี้แม่เปิ้นยังไม่ได้หยอดน้ำส้ม หยอดกรดจ้ะนะ
เจ้า
อันนี้ 5 มีด นี่ฮะ มาดูแหมต้นเลยครับ นี่ เจ้า มาดูข้างๆ กันเลยครับนี่ อันนี้ 5 มีด
เจ้า เพราะว่ามันบ่ได้ ช่วงนี้มันฝนตก มันก็
แม่นครับ บ่ค่อยได้เจ้า ฝนมันตกเนาะ มันขี้แม่เนาะ
เจ้า
ดูนี่แหมต้นเลยก็ได้ครับ ใจ๊ดีเอาน้ำหนักขึ้นก่อแม่
เจ้า น้ำหนักดี ฮู้สึกว่าน้ำหนักดีขึ้น มันจะบ่เป๋นน้ำ เพราะว่าแต่ก่อนนี่เฮานี่ไปแล้วมันจะมีน้ำหลาย เพราะอันนี้นี่มันจะบ่มีน้ำหลาย เพราะว่าเฮากรีดไปมันจะมีเปอร์เซ็นต์น้ำยางหลาย
อ๋อ คือน้ำเลี้ยงบ่มี เวลา เจ้า แม่เก็บยางเนาะ
เจ้า
น้ำเลี้ยงบ่มีเนาะ
อันตี้ว่าน้ำเลี้ยงนี่มันมี มันจะมีเปอร์เซ็นต์น้ำยางหลายกว่า มันจะเข้มข้น
ครับ ยางมันได้น้ำหนักเนาะ
เจ้า ได้น้ำหนัก
แต่ก่อนคราวแล้วตี้บ่ได้ใจ๊ผมไม่เก็บได้ เก็บขายได้ประมาณเท่าไหร่
อันถ้าว่านั้นช่วงนั้นนี่มันขายมันแล้วแต่ราคาแด่เนาะ
ครับ ครับ
อันช่วงนี้ราคาดี เฮาก็ขายในรอบไหนก็ได้อยู่ประมาณ 16,000 17,000
อ๋อ ครับ
ต่อครั้ง
ต่อครั้งนะ
น่ะ ประมาณ 7 วันเฮาไปขาย
อ๋อ 7 มีด เอาง่ายๆ เจ้า 7 มีดขายเนาะอ๋อ
เจ้า
ครับ
เพราะว่าฮู้สึกว่าดี ดีกว่าเก่า
อ๋อ ดีกว่าเก่า
เพราะว่าน้ำยางมันเข้มข้น
มันข้นครับ แม่นครับ
น้ำหล่อเลี้ยงมันหลาย
เนี่ย เจ้า ผมเพิ่งผ่อเลย เนี่ย เพิ่งผ่อแล้ว มันข้นขนาดแล้ว อันนี้แม่เปิ้นกำลังกรีดนะครับนี่ เนี่ย ข้นขนาดเลย
ข้น มันมีน้ำนั่นหลาย น้ำเลี้ยง
ครับ ผมก็เข้ามาสอบถามแม่ เอ๊ะ เดี๋ยวผมจะเข้ามาสอบถามแม่แหมกำ
เจ้า
ครับผมครับ ขอบคุณครับครับ
เจ้า
สวัสดีครับ